วันนี้มิมิวก็มาพร้อมกับกิจกรรมใหม่นะคะ ก็จะเป็น กิจกรรม quest ส่งใจเพื่อแม่นั่นเองค่ะ ก็กิจกรรมนะคะ เดี๋ยว มีขั้นตอนยังไง เดี๋ยวตามมิมิวมาทำ quest ได้เลยนะคะ กิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมแจกชุดคลุมรักแม่นะคะ ก็กิจกรรมนี้เหมือนจะห่างหายไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กลับมา ให้เราได้ทำ quest แล้วก็มีชุดคลุมฟรีสวยๆใส่อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับ quest กันนะคะ quest นะคะ ให้เรามารับ quest ที่ชอนอูนะคะนี่ ชอนอูเจ้าเดิมนะคะ พอเรามาคุยกับชอนอูก็จะมี quest เพิ่มขึ้นมานะคะ quest สามารถทำได้ตอนเลเวล30นะคะนี่ วงเล็บ30 quest ที่ชื่อว่า quest ส่งใจเพื่อแม่นะคะ ก็ ทำการรับไปเลยนะคะ ก็จะให้เราไปรวบรวม collecting for mom นะคะ ให้ครบ 100 นะคะ แล้วก็เราก็มาส่งให้กับ ชอนอูนะคะ หลังจากที่เรากำจัด monster นะคะ เราก็จะ drop item quest ตัวนี้นะคะ collecting for mom นะคะนี่ ก็ให้เราสะสมให้ครบ 100 แล้วเอากลับไปส่งให้กับชอนอูนะคะ น้องไข่มุกเชิญชวนทุกคนมาช่วยกันทำ quest ส่งใจเพื่อแม่นะ เดือนแห่ง ในเดือนสิงหาคม เดือนแม่เนาะ เดือนแห่งความรักรักแม่นะคะ กิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 7 สิงหาคมจนถึงวันที่ 28 สิงหาคมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติชุดคลุมนะคะ นี่หน้าตาคลุมก็จะเป็น แบบนี้นะคะนี่ชุดคลุมรักแม่ที่เราคุ้นเคยเนาะที่ห่างหายไป สักพักหนึ่งแล้วนะคะนี่ตอนนี้กลับมาแจกฟรีแล้วนะคะ คุณสมบัติ คลุมนะคะ คลุมแจกรอบนี้จะมีคุณสมบัติด้วยนะคะ คุณสมบัติก็คือจะเพิ่มพลังโจมตี 50 นะคะ แล้วก็พลังป้องกัน 50 และเพิ่มเลือดอีก 300 นะคะ ดีมากๆเลยนะ ก็คุณสมบัตินี้นะคะ ก็จะ คุณสมบัติแล้วก็ชุดคลุมนะจะถูกลบในวันที่ 4 กันยายนนะคะ ก็ให้เราได้สวมใส่ชุดคลุมฟรีนี้ก็เกือบเดือนนะคะ ดีมากๆเลย ใครที่เป็นสายฟรีนะ ไม่ได้ซื้อชุดคลุมเดือนมาใส่ก็ใส่ตัวนี้ไปพลางๆก็ได้นะ ดีมากๆเลยแหละ ตอนนี้ มิมิวก็ สะสม Item Quest Collecting for Mom ครบแล้วนะคะจำนวน 100 ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปส่งให้กับ NPC ชอนอูนะ กลับมาถึงเมืองฮอนบันละ เราก็จะมาส่ง Item Quest ให้กับ NPC ชอนอูนะคะ ยืนยันภารกิจนะคะ แล้วก็เลือกส่งตรงนี้เลยนะคะ quest ส่งใจเพื่อแม่นะคะ นี่ หลังจากเราส่ง quest แล้วนะคะนี่เราก็จะได้รับ Collecting for Mom Token นะคะ นี่ไอตัวนี้นะคะ จะเป็นรูป item quest หัวใจสีรุ้งนี้นะคะ ก็ให้เราสะสมครบ 3 ชิ้นนะคะ ก็คือเราต้องทำ quest นี้จำนวน 3 วันเนาะ หลังจาก ที่เราสะสม quest Collecting for Mom Token ครบ 3 ชิ้นนะคะ ก็ให้เราไปหาประมุขฮอนบันเนาะ ประมุขฮอนบันนะคะ เราก็มารับ quest ที่ประมุขฮอนบันนะคะ นี่นะคะ quest level 30 นะคะ quest รับรักจากแม่นะคะ นี่ให้เรารับเลยนะคะ ถ้าเราสะสม Collecting for Mom Token ครบ 3 ชิ้นนะคะ เราก็จะ สามารถรับชุดคลุมรักแม่ได้เลยทันทีนะคะ ตอนนี้ ยังสะสมไม่ครบนะคะนี่ ถ้าเราสะสมไม่ครบ ประมุขก็จะบอกว่าเจ้าต้องนำ Collecting for Mom Token จำนวน 3 ชิ้นมาให้ข้านะ ข้าถึงจะมอบชุดคลุมให้เจ้า ก็ ให้เราทำการทำ quest ให้ครบ 3 วันนะคะ แล้วก็สะสม Collecting for Mom Token ครบ 3 ชิ้น มาส่งนะคะ เราก็จะได้ชุดคลุมรักแม่สวยๆ ชิ้นนี้มาครอบครองนะคะ พร้อมกับ status ตามนี้นะคะ เพิ่มพลังโจมตี 50 พลังป้องกัน 50 แล้วก็พลังชีวิต 300 นะคะ เอามาใช้แบบฟรีๆไปเลยนะคะ อย่าลืมทำ quest ทุกวันด้วยนะคะ ครบ 3 วันก็จะได้ชุดคลุมรักแม่ไปสวมใส่สวยๆ เท่ๆ ได้เลยนะคะ